หลายคนต้องเคยได้ยินความเชื่อเกี่ยวกับงูหรือว่าความอาฆาตของงู วันนี้นะคะ เราจะมาสปอยในเรื่องสาปงูของคุณเบียร์อยากให้ทุกคนนะคะ ฟังเรื่องนี้เหมือนเป็นเรื่องเล่าหรือเป็นนิทานแค่เรื่องหนึ่งแต่จริงไม่จริงเนี่ยขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละบุคคลเลย คุณเบียร์นะคะ มาเล่าเรื่องของพี่เดือนนะคะ ที่เป็นคนถ่ายทอดเรื่องนี้ พี่เดือนเล่าว่าแกนะคะ ได้มาตั้งรกรากสร้างบ้านนะคะ อยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งใจกลางเมืองกรุงเทพย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนนะคะ ก็ยังไม่ได้มีความเจริญอะไรมาก บริเวณชุมชนนั้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านไม้เก่าๆและบริเวณท้ายซอยนะคะ ก็จะมีต้นโพต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งใหญ่ขนาดที่ว่ามีคน เจ็ดถึงแปด คนโอบล้อมได้เลย จนความเจริญเนี่ยเริ่มเข้ามาทำให้นายทุนนะคะ มากว้านซื้อที่สุดท้ายบริเวณชุมชนที่พี่เดือนอยู่นะคะ ก็เกิดการซื้อที่ขึ้นมานายทุนที่เข้ามาซื้อที่นะคะ ชื่อว่ายายแจมแต่ยายแจมนะคะแกก็ไม่ได้ไล่ออกเลยทีเดียวแกก็ยังให้เวลาคนในชุมชนนะคะ ไปหาที่อยู่ที่พักใหม่ก่อนเพราะว่าแกเนี่ยซื้อที่ซอยข้างๆไว้ด้วยแล้วแกเนี่ยจะทำกิจการที่ซอยข้างๆก่อนยายแจมเนี่ยแกต้องการให้คนงานเนี่ยเข้ามาทำงานที่ซอยข้างๆมันเลยทำให้แกเนี่ยต้องมาใช้บริเวณท้ายซอยที่นี่เพื่อทำการสร้างแคมป์คนงาน ซึ่งบริเวณท้ายซอยที่แกจะสร้างแคมป์คนงานก็คือบริเวณต้นโพใหญ่นั่นเอง แกก็เลยสั่งให้ลูกน้องแกนะคะ ที่ชื่อว่าลุงชาญเนี่ยมาทำการปรับหน้าดินตรงนั้นซะ พอเริ่มมีคนเข้ามาทำงานเยอะขึ้น มีการก่อสร้างนะคะ บริเวณชุมชนเนี่ยก็คึกคักขึ้น มีการค้าขายที่เยอะขึ้น ก็จะมีร้านขายของชำอยู่ร้านหนึ่งนะคะ แกชื่อว่าตาออส ร้านของแกอยู่ที่ต้นซอยเลย ก็เลยทำให้เวลาคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะเห็นร้านแกก่อนเป็นอันดับแรก ถึงวันที่ลุงชาญแกเนี่ยจะต้องเร่งทำงานในการปรับหน้าดินแล้ว ลุงชาญแกเลือกที่จะทำงานตอนกลางคืนนะคะ เพราะแกบอกว่าตอนกลางวันเนี่ยมันร้อน คืนนั้นเนี่ยลุงชาญก็ไปทำการปรับหน้าดินบริเวณต้นโพนั้น แกเล่าว่าระหว่างที่แกกำลังขับรถปรับหน้าดินอยู่เนี่ยจังหวะที่ไฟมันสาดไปที่ต้นโพนะคะ แกบอกว่าแกเห็นเด็กประมาณ เจ็ดถึงแปด คนนะคะ เดินออกมาจากหลังต้นโพ มันทำให้แกตกใจมากนะคะ เพราะตอนนั้นมันดึกมากแล้ว แกก็เลยวิ่งเตลิดไปที่ร้านของตาออส ซึ่งบริเวณร้านของตาออสนะคะ ก็จะมีคนงานมาคอยนั่งกินเหล้าเมายาอยู่หน้าร้านตลอด ตอนนั้นแกก็รีบวิ่งไปบอกตาออสเลยว่าสิ่งที่แกเห็นเนี่ยมันคืออะไร ตอนนั้นพอตาออสหรือทุกคนฟังนะคะ ทุกคนก็หัวเราะเลย เพราะตาออสบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ลุงชาญจะเห็นนะคะ ตาออสเนี่ยแกอยู่ที่นี่มานานมากแล้ว แกไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย ตอนแรกทุกคนคิดว่าเด็ก เจ็ดแปด คนนั้นเนี่ยจะเป็นเด็กในชุมชนหรือเปล่าที่ออกมาเล่นกลางคืน แต่ลุงชาญบอกว่าเด็ก เจ็ดแปด คนนั้นนะคะ ที่แกเห็นเนี่ยไม่มีแขนไม่มีขาและที่สำคัญนะคะมี ชุ่มไปทั้งตัวเลย พอตาออสถามลุงชาญนะคะ ว่าแกเมาหรือเปล่าแกดื่มไปเยอะใช่ไหมลุงชาญไม่ตอบนะคะ ทุกคนก็เลยอนุมานได้ว่าลุงชาญเนี่ยเมาแน่นอน แล้วเรื่องคืนนั้นนะคะ ก็ผ่านไปคืนถัดมาที่แกต้องไปทำงานอีกนะคะ แกก็เลือกเวลากลางคืนเหมือนเดิมที่จะไปปรับหน้าดิน พอแกเริ่มงานนะคะ แกก็ทำงานของแกไปเรื่อยๆ แกบอกว่าแกเริ่มได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเหยียบพุ่มไม้ แกก็เลยหันหัวรถนะคะสาดไฟไปที่บริเวณพุ่มไม้แต่แกก็ไม่เจออะไร ทีนี้แกก็เลยหันกลับมานะคะกำลังปรับหน้าดินต่อ เสียงนั้นมันก็ดังขึ้นอีกครั้งคล้ายกับว่ามีบางอย่างเนี่ยอยู่ที่พุ่มไม้ แกก็เลยขับรถปรับหน้าดินนะคะ เข้าไปใกล้พุ่มไม้พร้อมกับสาดไฟเข้าไป ภาพที่แกเห็นนะคะ ก็คืองูตัวใหญ่มากกำลังเลื้อยออกมาจากพุ่มไม้นั้น แล้วงูตัวนี้นะคะ ก็เลื้อยขึ้นไปโอบล้อมบริเวณต้นโพนะคะ ขดขึ้นไปเเรื่อยๆลุงชาญเล่าว่างูตัวนี้นะคะ ตัวใหญ่ขนาดที่ว่าเท่ากับต้นขาคนเลย ซึ่งความยาวเนี่ยมีอย่างน้อยประมาณหกเมตรแกเล่าว่าพอมันเลื้อยขึ้นไปนะคะ อยู่ดีๆมันก็หยุดเลื้อย แล้วงูตัวนั้นนะคะ ก็หันหน้ามามองลุงชาญพร้อมกับขู่ลุงชาญ ตอนนั้นนะคะ แกก็ทำใจดีสู้เสือนะคะ ค่อยๆถอยรถออกมา พอแกค่อยๆถอยรถได้พ้นระยะที่แกคิดว่าปลอดภัยแล้วแกก็รีบวิ่งไปที่ร้านตาออสเหมือนเดิมด้วยความตอนนั้นมันดึกมากแล้วนะคะ ร้านตาออสก็ปิดแล้วด้วยความกลัวของลุงชาญนะคะ แกก็นอนเฝ้าอยู่หน้าร้านตาออสเนี่ยจนถึงเช้าเลยเช้ามานะคะตาออสแกเห็นว่าลุงชาญมานอนอยู่หน้าร้านก็เลยถามลุงชาญว่าแกเมาจนไม่กลับบ้านมานอนอะไรอยู่ตรงนี้ ลุงชาญนะคะ ก็รีบเล่าให้ตาออสฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยเหมือนเดิมเลยค่ะตาออสก็ไม่เชื่อนะคะ บอกว่าแกเนี่ยอยู่มานานมากแล้วไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย ลุงชาญนะคะ ก็เลยชวนตาออสไปที่ต้นโพต้นนั้นนะคะ เพื่อที่จะพาไปดูว่าแกเนี่ยเห็นจริงๆ พอไปถึงต้นโพนะคะ ก็เห็นว่ามีคนงานแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยยืนมุงเต็มเลย เข้าไปถามคนงานนะคะ คนงานอื่นๆ ก็บอกว่าเนี่ยลุงชาญไปไหนมาจอดรถทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วก็สตาร์ทรถทิ้งไว้ด้วยยายแจ่มรู้ขึ้นมาเนี่ยโดนด่าแน่นอน ตอนนั้นลุงชาญแกไม่ได้ตอบอะไรนะคะ แกโฟกัสแค่ว่าแกจะหาสิ่งที่มันยืนยันได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงตาออดก็เลยถามคนงานนะคะ ว่าอ้าวแล้วชาวบ้านเนี่ยเขามายืนมุงดูอะไรกัน คนงานก็เลยตอบกลับนะคะ ว่าบริเวณต้นโพเนี่ยมันมีรอยเหมือนงูเนี่ยเลื้อยขึ้นไปชาวบ้านก็เลยมามุงดูลุงชาญที่ได้ยินอย่างนั้นนะคะ ก็หูผึ่งเลยแล้วก็บอกตาออดว่านี่ไงสิ่งที่เขาเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง ๆ ด้วยความคนไทยนะคะ พอเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยก็เลยเกิดการตั้งศาลขึ้นที่ต้นโพต้นนั้น แล้วก็มีคนนะคะ หาลู่ทางจากสิ่งนี้ก็คือเริ่มมีร่างทรงขึ้นมานะคะ ว่าเป็นคนทรงสามารถสื่อสารได้ พอเรื่องมันเริ่มลือออกไปนะคะ ก็มีชาวบ้านซอยข้างๆ หรือบริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็เริ่มมากราบไหว้ทำให้บริเวณหมู่บ้านเนี่ยค้าขายดีขึ้นมากๆ แต่จะมีบริเวณหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเลย ก็คือบ้านบริเวณท้ายซอยของหมู่บ้านนี้นั่นเอง มันเป็นบ้านของยายจันนะคะ ที่คนไม่ค่อยเข้าไปบริเวณนั้นนะคะ เพราะว่ายายจันเนี่ยแกมีอาชีพในการเก็บขยะขาย ซึ่งแกก็จะเอาขยะที่เก็บมาได้เนี่ยมาเก็บไว้ที่บ้านทำให้บริเวณนั้นนะคะ มีกลิ่นที่ไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่ อีกทางนะคะยายจันเนี่ยแกดูเหมือนคนสติไม่ดี แกจะชอบเดินแล้วก็ทักคนนี้ทีคนนี้ทีว่าจะเกิดสิ่งนั้นจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น คนก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับแกเท่าไหร่ วันหนึ่งนะคะ ขณะที่มีกลุ่มวัยรุ่นห้าคนนะคะ นั่งอยู่ที่หน้าร้านของตาออสวัยรุ่นห้าคนนะคะ มีชื่อว่าหนุ่ม ตุ้ม ตึง ตัง แล้วก็สมนึก ขณะที่วัยรุ่นห้าคนนี้ค่ะนั่งอยู่ที่หน้าร้านตาออสยายจันแกก็เดินผ่านมา แล้วยายจันนะคะ อยู่ดีๆแกก็ทักห้าคนขึ้นมาว่า ให้ระวังตัวไว้ให้ดี สิ่งที่พวกเองคิดกำลังจะทำเนี่ยมันจะทำให้ถึงคราวเคราะห์ให้คิดดีทำดีเข้าไว้ แล้วแกก็พูดอีกนะคะ ว่าถือว่าแกเตือนแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นนะคะ ด้วยความห้าคนนี้รู้ว่าแกเนี่ยสติไม่ดีก็เลยไม่ได้ใส่ใจถึงสิ่งที่แกพูด เวลาผ่านไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ลุงชาญเนี่ยเห็นงูที่ต้นโพต้นนั้น ก็ไม่เคยมีใครเห็นงูตัวนั้นอีกเลยจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะยายแจ่มที่เป็นนายทุนเนี่ยแกเนี่ยได้สร้างบ้านหลังเล็กๆไว้ในซอย โดยในบ้านแกนะคะ ก็จะมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านไว้ โดยช่วงนั้นนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนกลางคืนก็คือเป็ดกับห่านแกเนี่ยร้องเสียงดังมากทำให้ชาวบ้านนะคะ ไม่สามารถที่จะนอนได้ ชาวบ้านก็เลยตัดสินใจรวบรวมความกล้านะคะ ไปบอกยายแจ่มยายแจ่มแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแกจะดูให้นะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็ดกับห่านแกถึงร้องเสียงดังขนาดนั้น พอตกกลางคืนนะคะ เป็ดกับห่านของยายแจ่มก็ร้องขึ้นมาอีกจริงๆแจ่มแกก็เลยหยิบไม้แล้วก็ไฟฉายนะคะ เตรียมเปิดประตูออกไปดูพอแกเปิดประตูออกไปดูเนี่ยสิ่งที่แกเห็นเนี่ยก็เป็นที่ทุกคนคิดไว้เลย มันก็คืองูยักษ์ตัวนั้นนะคะ ที่พยายามจะมากินเป็ดกินห่านของแก ตอนนั้นแกทำอะไรไม่ถูกนะคะ ก็ทำได้แค่หยิบข้าวของเนี่ยเขวี้ยงใส่งูตัวนั้น ตัวนั้นโดนเขวี้ยงของใส่นะคะ มันก็เลื้อยแล้วก็หนีไปเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะยายแจ่มแกก็มาบอกคนในหมู่บ้านว่ามันไม่ใช่โจรหรือขโมยหรอกที่เข้ามาในบ้าน แต่มันเป็นงูตัวนั้นแหละที่ลุงชาญเล่ามันจะเข้ามากินเป็ดกินห่านของแก เรื่องมันก็แพร่กระจายไปในหมู่บ้านนะคะ จนไปเข้าหูวัยรุ่นห้าคนนั้น วัยรุ่นห้าคนนั้นนะคะ ก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่างั้นเราเนี่ยไปอาสาเฝ้าเป็ดกับห่านของยายแจ่มให้ไหม เผื่อว่ายายแจ่มแกจะให้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาให้ทุกคนไว้กินเบียร์กินเหล้าซึ่งพอวัยรุ่นห้าคนนั้นนะคะ ไปบอกยายแจ่มว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำการเฝ้าเป็ดเฝ้าห่านให้ยายแจ่มก็ตกลงรับคำนะคะตอนที่วัยรุ่นพวกนั้นมาเฝ้าเป็ดเฝ้าห่านนะคะไอ้งูตัวนั้นก็มาจริงๆ แต่วัยรุ่นเนี่ยก็ทำได้แค่เขวี้ยงของแล้วก็ไล่งูตัวนั้นไปทุกครั้งนะคะ งูตัวนี้ไม่เคยทำร้ายคนเลย พอมันเห็นว่าคนเนี่ยเขวี้ยงของใส่มันก็จะยอมเลื้อยหนีไปโดยดี ตุ้มเนี่ยก็เลยคิดขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงกับงูตัวนี้ดี เพราะงูตัวนี้มันใหญ่มากมันน่าจะทำเงินให้เราได้ สมนึกนะคะ ก็เลยเสนอไอเดียขึ้นมาว่าเนี่ยเขารู้จักร้านรับซื้อหนังงูนะ ถ้าเราจับงูตัวนี้ได้เนี่ยเราจะเอาหนังมันไปขายแล้วก็จะได้เงินมาเยอะมาก แล้วห้าคนนี้นะคะ ก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะจับงูตัวเนี้ยเพื่อไปขายช่วงคืนแรกนะคะ ที่ห้าคนนี้วางแผนจะจับงูเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็ใช้ตัวเองเนี่ยแหละในการเข้าไปจับงูตรงๆแต่ด้วยความงูมันตัวใหญ่มากนะคะ แล้วก็หนังมันลื่นมากห้าคนนี้ก็จับไม่ได้สักที หลังจากคืนนั้นนะคะ ร่างทรงที่อ้างตัวว่าสื่อสารกับสิ่งต่างๆ ได้เนี่ยก็มาบอกชาวบ้านว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยมีคนที่คิดกำลังจะทำร้ายงูตัวนั้น งูตัวนั้นเนี่ยเป็นงูเจ้าที่ถ้าใครที่คิดทำร้ายมันเนี่ยจะเกิดเรื่องไม่ดีแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ไปถึงหูของวัยรุ่นห้าคนนะคะ แต่ก็ตามสเต็ปเลยวัยรุ่นห้าคนนี้ไม่ได้เชื่ออะไรเลย ก็วางแผนที่จะจับงูตัวนั้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยก็ได้ภูมิปัญญาไทยนะคะ ในการใช้เชือกกล้วยในการจับคืนนั้นพอวางแผนเตรียมเชือกกล้วยเสร็จสรรพเนี่ยก็ไปรองูตัวนั้นเหมือนเดิม แล้วงูตัวนั้นนะคะ ก็โผล่มาหลังจากที่หายไป สองสาม วัน สุดท้ายไอ้เชือกกล้วยที่ทุกคนเตรียมมาเนี่ยก็สามารถที่จะจับงูตัวนั้นได้ พอจับได้แล้วใช่ไหมคะ งูตัวนั้นเนี่ยมันก็ดิ้นหนักมากสมนึกนะคะ ก็เลยไปหยิบก้อนหินแถวนั้นนะคะ แล้วก็ทุบไปที่หัวงูเพื่อให้งูเนี่ยนิ่งไป แล้ววัยรุ่นทั้งห้าคนนะคะ ก็เอาไอ้งูตัวใหญ่เนี้ยไปที่บ้านของคนที่ชื่อตุ้มนะคะ แล้วก็ทำการชำแหละทุกอย่างนะคะ พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็เอาหนังงูไปขายแล้วก็ได้เงินมา แต่ว่าเนื้องูที่เหลือเนี่ยทุกคนไม่รู้จะทำยังไง ก็มีคนออกไอเดียนะคะ ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะย่างไอเนื้องูเนี่ยแล้วก็แจกคนในหมู่บ้าน โดยอ้างว่าตัวเองเนี่ยได้โชคจากการถูกหวยนะคะ ก็เลยซื้อเนื้อเนี่ยมาย่างแจกชาวบ้าน แล้วทุกคนก็เริ่มปฏิบัติตามแผนการนั้นเลย วันที่ย่างเนื้อแจกนะคะ แทบทุกคนในชุมชนเลยก็เข้ามากินเนื้อที่ย่างแจก มีแค่ห้าคนนี้นะคะ ที่ไม่ได้กินด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยรู้อยู่แก่ใจนะคะ ว่าคือเนื้ออะไร เวลาผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ แม่ของหนุ่มเนี่ยเหมือนรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเดินทางไปหาพระอาจารย์ที่หนึ่งซึ่งพอไปดูดวงกับพระอาจารย์ที่นั่นนะคะ พระอาจารย์ที่นั่นเนี่ยก็ทักแม่ของหนุ่มขึ้นมาว่า ตัวหนุ่มเองเนี่ยไปก่อกรรมหนักมาแล้วกำลังจะถึงฆาตเขากำลังจะมาเอาคืนแม่ซักไซ้ถามไปเรื่อยๆนะคะ พระอาจารย์ก็บอกว่าหนุ่มเนี่ยได้ไปสร้างกรรมกับงูเจ้าที่ แล้วก็ทำการบอกกับแม่ของหนุ่มนะคะ ว่าถ้าแม่ของหนุ่มไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวกลับไปที่หมู่บ้านเนี่ยแม่ของหนุ่มจะเห็นเอง พอแม่ของหนุ่มเดินทางกลับมานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนในชุมชนก็คือทุกคนในชุมชนที่ทานเนื้องูนะคะ เริ่มมีอาการแปลกๆ เริ่มมีตุ่มขึ้นตามปากตามตัวบ้าง หรือมีอาการท้องเสียบ้าง มีแค่วัยรุ่นห้าคนเท่านั้นนะคะ ที่ไม่เป็นอะไร ชาวบ้านก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมห้าคนนี้ไม่เป็นอะไรก็เลยไปรุมเค้นถามสุดท้ายนะคะห้าคนนี้ก็รับสารภาพออกมาจริงๆว่ามันคือเนื้องูของงูตัวนั้นนั่นเองซึ่งพระอาจารย์ที่แม่หนุ่มไปดูดวงนะคะแกบอกแม่ของหนุ่มมาว่าหนุ่มเนี่ยจะต้องบวชเท่านั้นในการชดใช้กรรมครั้งนี้พอเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้นะคะวัยรุ่นห้าคนเนี่ยก็เดินทางไปที่วัดในชุมชนเนี่ยแหละค่ะเพื่อไปถามหาฤกษ์บวชนั้นด้วยความยังไม่มีฤกษ์บวชนะคะพระที่วัดเนี่ยก็แนะนำแค่ว่าให้ไปขอขมากรรมก่อนแล้วถ้ามีฤกษ์บวชเนี่ยจะรีบบวชให้เร็วที่สุดพอขอขมากรรมเสร็จใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็หายเป็นปกติทุกคนก็วางใจแล้วนะคะว่าไม่น่าจะมีอะไรรอแค่ถึงฤกษ์บวชเวลาผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่งนะคะเวรกรรมก็เริ่มทำงานเลยโดยเริ่มที่ตังเป็นคนแรกตังนะคะมีอาชีพพื้นฐานเนี่ยเป็นทหารช่วงนั้นนะคะตังเนี่ยก็กลับเข้าไปอยู่ในกรมแต่ระหว่างที่อยู่ในกรมนะคะตังก็เกิดไม่สบายขึ้นโดยลักษณะที่ตังไม่สบายนะคะก็คือมีตุ่มขึ้นตามตัวสุดท้ายตังไปตรวจนะคะก็พบว่าตัวเองติดเชื้อ เอช ไอ วี ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายที่ไม่สามารถรักษาได้แล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยตังทำใจไม่ได้นะคะก็เลยหนีออกจากกรมทหารเพื่อกลับมาอยู่กับลูกกับเมียพอพ่อกับแม่รู้เรื่องเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยไปติดมาจากไหนก็เลยพาเมียกับลูกของตังเนี่ยไปตรวจปรากฏว่าเมียกับลูกของตังนะคะก็ไม่ได้ติดเชื้อ เอช ไอ วี อะไรจากนั้นไม่นานนะคะตังก็เสียชีวิตด้วยโรค เอช ไอ วี คนที่สองที่ได้รับกรรมนะคะก็คือสมนึกในช่วงระหว่างที่เกิดเหตุนะคะเป็นช่วงที่ยายแจ่มที่เป็นนายทุนเนี่ยเสียชีวิตพอดีก็เลยเกิดการจัดงานศพบริเวณชุมชนนั้นนะคะนึกเนี่ยก็ไปร่วมงานศพนั้นแต่ด้วยความสมนึกนะคะนึกพิเรนอะไรก็ไม่รู้ไปหยิบพวงหรีดบริเวณในงานนะคะขึ้นมาเล่นหมุนเหมือนเป็นพวงมาลัยรถตอนนั้นนะคะชาวบ้านก็เตือนแล้วนะคะว่าอย่าไปเล่นอย่างนั้นเดี๋ยวยายแจ่มแกก็มาเอาคืนหรอกพอสมนึกจะวางพวงหรีดลงสมนึกนะคะบอกว่าเห็นงูตัวเล็กนะคะกำลังกระโจนพุ่งมาใส่หน้าทำให้สมนึกนะคะต้องเดินถอยหลังแล้วก็ตะโกนขึ้นว่างูงูงูจากนั้นนะคะสมนึกก็สะดุดขาตัวเองแล้วก็ล้มหัวฟาดพื้นไปพอฟื้นขึ้นมานะคะสมนึกก็เลยถามชาวบ้านว่าเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านก็เล่าให้ฟังนะคะว่าอยู่ดีเนี่ยสมนึกก็ตะโกนขึ้นว่างูงูงูแล้วก็ล้มลงไปสมนึกก็เลยบอกว่าเขาเห็นงูจริงๆแต่สิ่งที่ชาวบ้านเห็นนะคะชาวบ้านบอกว่าตรงนั้นเนี่ยไม่มีงูเลยสักตัวหนึ่งพอหลังออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะสมนึกก็เริ่มมีอาการเหมือนคนสติไม่ดีเริ่มเดินแบบระแวงซ้ายระแวงขวาแล้วก็ชอบบอกคนอื่นว่ามีคนตามเขาตลอดซึ่งลักษณะที่สมนึกอธิบายว่าคนที่ตามเนี่ยเป็นทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงการแต่งตัวของชายหญิงที่ตามสมนึกนะคะจะเหมือนคนเนี่ยแต่งชุดลิเกมีหนำซ้ำนะคะสมนึกบอกว่ายังเหมือนมีงูเนี่ยพันรอบคอของผู้ชายผู้หญิงคู่นั้นด้วยวันที่กรรมตามสนองก็มาถึงนะคะมีอยู่วันนึงนะคะอยู่ดีๆเนี่ยสมนึกเกิดอาการหลอนขึ้นมาแล้วก็วิ่งออกจากบ้านโดยระหว่างที่วิ่งออกจากบ้านนะคะสมนึกเนี่ยก็สะดุดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หน้าคว่ำลงไปพอคนที่บ้านเดินเข้ามาดูนะคะลักษณะของสมนึกก็คือนอนคว่ำลงไปอยู่แต่สิ่งที่มันแปลกนะคะก็คือคอของสมนึกเนี่ยเหมือนเงยหน้าขึ้นอยู่คนที่บ้านนะคะก็จัดการเรียกรถโรงพยาบาลมานะคะหมอก็ต้องบอกกับทางญาติว่าสมนึกเนี่ยตุยตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วโดยสาเหตุการตุยนะคะก็คือคอหักตุยพอลักษณะการคว่ำลงไปกับคอที่เชิดขึ้นนะคะมันเลยทำให้สมนึกเนี่ยคอหักซึ่งระหว่างช่วงนั้นนะคะคนในบ้านเนี่ยก็ยังสัมผัสได้ถึงวิญญาณของสมนึกอยู่พอไปหาคนทรงนะคะคนทรงเขาก็สื่อสารได้ว่าที่สมนึกนะคะตุยในลักษณะนั้นเนี่ยเพราะว่าจังหวะที่สมนึกล้มลงเนี่ยมีผู้หญิงนะคะมาคอยเชิดคอสมนึกขึ้นพอถามคนทรงนะคะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีลักษณะยังไงลักษณะที่คนทรงอธิบายมานะคะก็เหมือนที่สมนึกเคยบอกทุกคนเลยคือเป็นผู้หญิงเนี่ยใส่ชุดลิเกแล้วก็มีงูพันที่คอ พอเพื่อนทั้งสองคนตุยไปนะคะสามคนที่เหลือเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นเลยไปหาหลวงพ่อที่วัดในชุมชนอีกครั้งนะคะเพื่อขอฤกษ์บวชหลวงพ่อก็บอกว่าตอนนี้มันยังไม่มีฤกษ์บวชนะคะให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีสติหลังจากออกจากวัดได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะคิวถัดมาก็คือคิวของตุ้มนั่นเองเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่บ้านของตุ้มนะคะตุ้มเนี่ยอาศัยอยู่กับลูกแล้วก็ภรรยาวันนั้นเนี่ยขณะที่ภรรยากำลังทำกับข้าวอยู่แล้วตุ้มกำลังเล่นกับลูกอยู่อยู่ดีๆนะคะภรรยาเนี่ยก็ได้ยินเสียงตุ้มตะโกนขึ้นมาว่างูงูงูพอภรรยาวิ่งไปดูนะคะก็ไม่เห็นว่าจะมีงูสักตัวนะคะแต่ภาพที่เห็นก็คือตุ้มเนี่ยนอนชักอยู่ที่บ้านพอตามรถโรงพยาบาลมานะคะปรากฏว่าตุ้มเนี่ยก็ได้ตุยไปแล้วนะคะด้วยสาเหตุก็คือหัวใจวายตายเฉียบพลันพอหนุ่มมาถามภรรยาของตุ้มนะคะว่าตอนที่ตุ้มตุยไปเนี่ยมีลักษณะยังไงภรรยาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตุ้มเนี่ยตะโกนว่างูแต่พอออกมาดูเนี่ยก็ไม่เห็นจะมีงูสักตัวแล้วคิวถัดไปนะคะก็เป็นคิวของคนอีกสองคนที่เหลือนะบอกก่อนว่าถ้าใครไปฟังเรื่องเต็มนะคะจะบอกว่าตอนที่คุณเบียร์เล่าแล้วนุ่นได้ยินแล้วก็เข้าใจเนี่ยเหมือนว่าคุณเบียร์เนี่ยเล่าว่าตังเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแต่พอคุณเบียร์มาเล่าช่วงท้ายๆเรื่องอะค่ะเหมือนคุณเบียร์จะแทนชื่อผิดหรือเปล่าเบียร์เนี่ยเรียกว่าตังอีกรอบนึงงั้นนุ่นจะขออนุมานว่าคนที่เสียชีวิตเป็นคนแรกเนี่ยชื่อว่าตึงส่วนคนที่เหลืออีกสองคนนะคะก็คือตังแล้วก็คุณหนุ่มที่ต้องอนุมานอย่างนี้นะคะก็เพราะว่าลักษณะการเสียชีวิตของแต่ละคนเนี่ยจะสอดคล้องกับลักษณะในการชำแหละงูสองคนนี้นะคะเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีนะคะก็เลยกลับไปหาพระที่ชุมชนอีกรอบนึงแล้วก็บอกว่าไม่รอฤกษ์แล้วขอบวชเลยพระก็บอกนะคะว่าถ้าทั้งสองคนนี้สามารถพูดคำบวชนาคได้ก็จะให้ทั้งสองคนนี้บวชเลยทั้งสองคนนี้นะคะก็เลยตัดสินใจเอาข้าวของเนี่ยมานอนที่วัดเพื่อความสบายใจผ่านไปสักประมาณวันสองวันนะคะทั้งสองคนนี้ก็สามารถที่จะท่องได้แล้วหลวงพ่อนะคะก็เลยบอกว่าให้ทั้งสองคนนี้กลับไปบอกคนที่บ้านนะคะเตรียมการให้เรียบร้อยเตรียมของให้เรียบร้อยเขาจะทำการบวชให้ซึ่งตังนะคะก็ขับรถมาส่งหนุ่มที่บ้านนะคะแต่ว่าระหว่างทางที่ตังเนี่ยกำลังขับรถกลับจากคำบอกเล่าของคนข้างทางนะคะคนข้างทางเนี่ยบอกว่ากำลังจะเรียกทักตังเลยว่าทำไมถึงขับรถเร็วขนาดนั้นแต่พอชาวบ้านกำลังจะเรียกตะโกนทักนะคะสิ่งที่เขาเห็นก็คือตังเนี่ยตะโกนขึ้นมาว่างูงูงูแล้วตังเนี่ยก็หักรถหลบไปทำให้รถนะคะพุ่งเข้าไปที่บ้านของคนแถวนั้นพอได้ยินเรื่องราวว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะหนุ่มเนี่ยก็รีบไปดูตังที่บ้านหลังนั้นเลยสภาพตังที่เห็นนะคะก็คือเศษกระจกเนี่ยปักตามตัวตังเต็มไปหมดรวมถึงมีรอยกระจกนะคะขีดข่วนตามตัวเต็มไปหมดเลยสุดท้ายนะคะคนที่ได้บวชเพื่อชดใช้กรรมเนี่ยก็มีอยู่แค่คนเดียวนะคะก็คือคุณหนุ่มนั่นเองถ้าทุกคนคิดว่าเรื่องนี้จบแล้วนะคะจะบอกว่ายังไม่จบคุณหนุ่มนะคะทำการบวชได้อยู่สามพรรษานะคะระหว่างที่บวชเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นทุกคนก็วางใจแล้วนะคะว่าไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วแต่พอคุณหนุ่มนะคะสึกออกมาเนี่ยเพื่อที่จะทำการแต่งเมียคุณหนุ่มก็ได้แต่งเมียตามใจอยากนะคะแล้วก็มีลูกด้วยกันแต่หลังจากนั้นนะคะเวรกรรมก็ตามทันจริงๆบ้านของคุณหนุ่มเนี่ยเริ่มร้อนขึ้นหรือเรียกที่ว่าบ้านแตกสลายขาดมีเรื่องที่ผิดศีลธรรมนะคะเกิดขึ้นภายในบ้านเช่นพี่เขยได้กับน้องสะใภ้ภรรยาของคุณหนุ่มเองเนี่ยก็หนีตามผู้ชายคนอื่นไปทิ้งลูกไว้ให้คุณหนุ่มพี่ชายของคุณหนุ่มเองนะคะก็เสียสติแม่เนี่ยทำใจไม่ได้แล้วก็ตรอมใจตุยไปสุดท้ายนะคะคุณหนุ่มก็ตัดสินใจที่จะออกจากชุมชนเนี้ยเร็วกว่ากำหนดก่อนคุณหนุ่มจะไปนะคะแกก็ได้ไปล่ำลาตาออดก่อนที่จะออกไป ตาออสนะคะก็เลยถามคุณหนุ่มว่าเฮ้ยเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนแรกคุณหนุ่มนะคะไม่อยากเล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะมองว่ามันผ่านไปแล้วแต่ตาออสแกก็คะยั้นคะยอให้คุณหนุ่มเล่านะคะเพราะตาออสเนี่ยบอกว่าการที่คุณหนุ่มได้พูดออกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่คุณหนุ่มเนี่ยได้สำนึกแล้วว่าตัวเองเนี่ยได้ทำอะไรลงไปคุณหนุ่มก็เล่าย้อนไปถึงวันที่เอางูไปที่บ้านตุ้มนะคะซึ่งสมนึกเนี่ยเห็นว่างูยังไม่ตายสนิทนะสมนึกนะคะก็ได้ไปหยิบหินมาเพิ่มนะคะแล้วก็ทุบไอ้งูตัวนั้นซ้ำไปอีกที่บ้านของตุ้มส่วนคนที่ทำการกรีดหรือว่าชำแหละงูนะคะก็คือตังนั่นเองส่วนตึงเนี่ยมีหน้าที่ในการรีดนะคะแล้วก็เอากะละมังเนี่ยมาลองคุณหนุ่มบอกว่าขณะที่ตังกำลังทำการชำแหละนะคะก็พบว่ามีไข่อยู่ในท้องของงูนั้นด้วยซึ่งคนที่เอาไข่ไปปล่อยนะคะก็คือคุณหนุ่มกับคุณตึงนั่นเองอย่างที่นุ่นสปอยไปนะคะว่าลักษณะในการตุยของแต่ละคนเนี่ยก็จะสอดคล้องกับการที่ทุกคนเนี่ยทำกรรมอะไรไว้กับงูบ้างซึ่งคนที่ให้แค่สถานที่นะคะก็อาจจะตุยในลักษณะที่เบาหน่อยหลังจากที่หนุ่มออกมาจากหมู่บ้านนั้นได้สักพักนะคะหนุ่มก็ได้ยินข่าวว่าได้มีการรื้อถอนต้นโพต้นนั้นแล้วนะคะสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นตกใจนะคะก็คือใต้ต้นโพนั้นนะคะพอขุดไปนะคะก็จะเจอว่ามีร่างของเด็กทารกนะคะฝังอยู่ที่ตรงนั้นคุณหนุ่มก็บอกว่าด้วยความชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยอาจจะมีคนที่ทำงานกลางคืนนะคะแล้วก็เกิดการที่แบบตั้งครรภ์ไม่พร้อมเลยอาจจะทำให้เอาเด็กเนี่ยมาฝังไว้ตรงนั้นซึ่งมันก็ตรงกับที่ลุงชาญเนี่ยเคยเล่าว่าเคยเจอเด็กนะคะที่บริเวณหลังต้นโพอย่างที่นุ่นพูดไปในตอนแรกเลยนะคะนุ่นอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังเรื่องนี้เหมือนเป็นเรื่องเล่าหรือเป็นนิทานเรื่องนึงเราไม่มีทางรู้เลยนะคะว่าเรื่องที่เรามาเล่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นจริงแต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าหนังบางเรื่องเนี่ยมันก็อ้างอิงมาจากชีวิตจริงทั้งนั้นอะไรที่มันเหนือความคาดหมายหรือเหนือธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยรายละเอียดยิบย่อยนะคะคุณเบียร์เนี่ยเล่าได้เห็นภาพแล้วก็เล่าได้ดีมากแถมตอนสุดท้ายในคลิปนะคะพี่แจ็คเนี่ยให้ข้อคิดไว้ได้ดีมากใครที่อยากฟังเรื่องเต็มแบบหลอนๆนะคะแนะนำว่าให้ฟังได้ที่บ้านแดงของ The Ghost Radio ครั้งหน้าใครมีเรื่องราวไหนแนะนำอยากให้นุ่นนำมาสปอยเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ